สวัสดีทุกคน วันนี้ผมยืนอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยผากนะครับ ที่บ้านยางชุมนะครับตำบล กลัดหลวงนะครับอำเภอท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เนี่ยครับ ข้างหลังผมนะครับคือ อ่างเก็บน้ำนะครับ เอาห้วยผากนะครับ ไอ้นี่คือหนึ่งในโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งในปี 2523 นะครับ ท่านมาดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ห้วยยางนะครับ รวมถึงที่ ชะอำแล้วก็หัวหินนะครับ และเจอปัญหานะครับระยะนั้นเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้อย่างมากนะครับ พระองค์ท่านนะครับก็เลยมี พระราชดำรินะครับที่จะสร้างนะครับ อ่างเก็บน้ำขึ้นที่นี่นะครับ นี่ผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเย็นๆนะครับช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกนะครับ จะดีมากนะครับ ผมพูดถึงเรื่องของ ประโยชน์นะครับของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นเขื่อนนะครับที่กั้นนะครับระหว่างห้วยผากนะครับ ซึ่งเป็นห้วยลำห้วยเล็กๆนะครับ ที่มีต้นน้ำนะครับนั่นครับอยู่ทาง ป่านะครับในพื้นที่เขาตะนาวศรีนะครับเทือกเขาตะนาวศรี ที่ทุกคนเห็นภูเขาลูกลิบๆนั่นนะครับ ฝั่งข้ามฝั่งเขาไปฝั่งนู้นก็คือ สหภาพเมียนมานะครับ หรือเมียนมานะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็น เมือง ตะนาวศรีหรือมาริดนะครับสองเมืองนั้นแหละครับ ผมจำชื่อเมืองไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับห้วยผากแห่งนี้นะครับ พอกั้นเป็นอ่างเก็บน้ำปั๊บเนี่ยนะฮะมันสามารถ เก็บน้ำได้ประมาณสัก 40 เกือบ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะ นำไปใช้นะครับในการทำเกษตรนะครับ รวมถึงการอุปโภคบริโภคนะครับของชาวบ้านในพื้นที่ละแวกนี้นะครับ ใช้ในทำการเกษตรนี่ได้ประมาณสัก 4,100 ไร่ประมาณนั้นนะครับ ปีก่อนๆนะครับห้วยผากเนี่ยน้ำจะเยอะมากนะครับ ตรงอ่างเก็บน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเห็นตามแนวมือผมเนี่ยครับตามแนวนิ้วเนี่ยครับก็จะเห็นเนี่ยน้ำปีที่แล้วเนี่ย นี่ครับถึงนี่เลยนะครับ ถึงไอ้หญ้าที่เห็นอยู่นะครับ ไอ้ตรงเกาะกลางตรงนั้นจะไม่เห็นนะครับ เกาะกลางน้ำนะฮะเห็นตรงนั้นนะฮะ แต่ปีนี้ครับน่าห่วงครับ สภาพน้ำน้อยมากนะครับทั้งที่เป็นช่วงของปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ ตรงณเวลาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่ กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นปลายของฤดูฝนต้นฤดูหนาวของพื้นที่นี้แล้วนะครับ แต่สภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยมากนะครับ ดูแล้วสักประมาณสักครึ่งอ่างนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ยังเป็นห่วงอยู่ครับว่า ปีนี้ถ้าไม่มีฝนตกลงมาชุดใหญ่หาใหญ่นะครับ ช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยนะครับ ปีหน้านะครับ เราจะผ่านพ้นเรื่องของน้ำแล้งได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่ามีการเตือนแล้วนะครับว่า เอลนีโญในปีหน้านี่ครับจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ ผมดูจากสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยผากแห่งนี้แล้วเนี่ยครับ ก็อดเป็นห่วงพี่น้องชาวตำบล กลัดหลวงนะครับอำเภอท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีไม่ได้นะครับ พอดูเรื่องระดับน้ำนะครับ ผมอยากชวนดูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แม้ ประเด็นหลักนะครับ ประโยชน์หลักของ อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยผากแห่งนี้นะครับ คือการเก็บกักน้ำนะครับ ไว้ใช้สำหรับการอุปริโภคและบริโภคนะครับ และใช้เพื่อการเกษตรนะครับ แต่ว่าในช่วงเย็นนะครับ พอพระอาทิตย์ตกนะครับ สัก6 โมงเย็นกว่าๆนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงเหลี่ยมเขาตรงนั้นนะครับ พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ สวยมากครับ ผมเคยผ่านนะครับ แล้วก็เคยแวะเก็บภาพไว้ทัก 3-4 ครั้งแล้วครับ ประทับใจมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องมกราคมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ลองแวะดูนะครับ ช่วงสัก6 โมงครึ่งนะครับ ถึงสัก6 โมง 45ตรงนั้นนะครับ สวยมากบรรยากาศสวยนะครับ แสงของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกเขานะครับ เป็นแสงสีทองเลยนะครับ ดวงอาทิตย์กลมๆสีแดงเรื่อยๆนะครับ จะ มาให้ทุกคนที่ผ่านมาบริเวณนี้ได้ยนโฉมกันนะครับ ว่างๆแวะมาดูนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยผากนะครับตำบลกลัดหลวงนะครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้สวัสดีครับ